ไลฟ์ยังไงให้ได้เงิน หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะคะ แล้วก็อาจจะไลฟ์มาหลายรอบแล้ว แต่ก็ยังสร้างรายได้หรือว่ายังสร้างเงินจากการไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะ อันดับแรกที่ครูอยากจะให้คุณคิดถึงก่อนเลยนะคะ ในการไลฟ์สดเพื่อให้ได้เงินขึ้นมานะคะ นั่นก็คือในไลฟ์ของคุณจะต้องมีคนดูก่อน แล้วจะทำยังไงล่ะ เราถึงจะมีคนดูในไลฟ์ของเรา อันดับแรกเลยนะคะ คุณจะต้องทำภาพในไลฟ์ของคุณให้สวย เพื่อดึงดูดสายตาคนให้หยุดดูไลฟ์ของคุณให้ได้ค่ะ อันดับที่2นะคะ คุณจะต้องขึ้นมาไลฟ์ในเนื้อหาของคนที่เขามาดูไลฟ์ของเราค่ะ พอเราได้คนมาดูในไลฟ์ของเราแล้ว อันดับต่อไปที่คุณจะต้องนึกถึงเลย นั่นก็คือคุณจะต้องแก้ปัญหาให้กับคนดูได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถแก้ปัญหาให้กับคนดูได้นะคะ เมื่อนั้นนะคะ คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ในการไลฟ์ได้ค่ะ ลองเอาไปปรับใช้กับไลฟ์ของคุณดูนะคะสำหรับวันนี้ครูแซนดร้าไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ